ขอความสุขความเจริญจงมีแก่พวกเราทุกคน รู้สึกดีอากาศเย็น มัน สบาย เต็มใจ บรรยากาศชวนให้เรามานั่งภาวนากัน เงียบสงบ สบาย ถือว่า เป็นทำเลที่ดี สำหรับชาวบ้านเราทุกคน ที่มีวัด ปฏิบัติดีอยู่ณที่แห่งนี้ ก็เป็นผลบุญผลกรรมของเรา ที่ได้มาเกิดอยู่ในที่ตรงนี้สถานที่ตรงนี้ พวกเราทุกคน ก็ได้มาวันนี้เป็นเหมือนกันเช่นเคย ในการที่เราจะได้มาฟังธรรมในการนั่งปฏิบัติธรรม ขออนุโมทนากับทุกคน คิดถึง บุญ บุญกุศลพระพุทธองค์บอกว่า ให้มาเรามันระลึกถึงบุญอยู่บ่อยๆ การที่เราจะนึกถึงบุญ เราต้องมีบุญใช่ไหม เราต้องสร้างบุญให้กับตนเองก่อน ถ้าเราไม่เคยสร้างบุญก็จะนึกไม่ออก แต่ถ้าเราสร้างบุญอยู่เป็นประจำอยู่เป็นนิสัยอยู่เป็นกิจวัตรเนี่ย ก็เป็นสมบัติ ทำให้คนเรามีความสุขได้ก็เพราะคำว่าบุญ คนที่มีบุญเยอะ ก็จะส่งเสริมให้เรา มาปฏิบัติ จิตตภาวนาเนี่ย ได้ง่าย ทำไม ก็เพราะว่าจิต เราต้องอาศัยบุญ คนที่มีบาป จะมาปฏิบัติจิตได้ คนที่ยังผิดศีลอยู่ ที่มันนั่งทำความสงบ คิดว่าสงบจะจะสงบไหม ก็ไม่สงบ แต่ถ้าคนมีบุญมาปฏิบัติเรื่องจิต เขาถึงความสงบได้ง่ายไหม ง่าย เราก็จึงจำเป็น ช่วยกันคนละไม้คนละมือ เก็บกวาดอะไรล้างจาน เช็ดถูทุกอย่าง เป็นบุญทั้งนั้น ใครทำมากก็ได้มาก ใครไม่ทำก็ไม่ได้ บุญกุศลต้องทำกันเราเอง อย่าประมาทนะ ต้องทำอยู่ทุกวันทุกวัน กุศล อาตมาก็พยายามสร้างบุญกุศลทุกวันทุกวันตั้งแต่เช้า สวดมนต์ไหว้พระ เดินจงกรมนั่งสมาธิ แบ่งบุญกุศลอุทิศบุญ อ่านหนังสือ สวดมนต์ท่องมนต์ พักบ้าง พอพักพอสมควรแล้วก็ ขึ้นมาทำความเพียรต่อ ปัดกวาดเช็ดถู สวดมนต์ไหว้พระเนี่ยทุกอย่าง เราต้องรีบพยายามเก็บเกี่ยวนะ โยมต้องเก็บเกี่ยวให้มากที่สุด ในแต่ละวันแต่ละวัน เราจะได้ไม่ขาดทุน ตอนนี้พอเราเก็บเกี่ยวอยู่ทุกวันทุกวันบุญกุศลที่เราทำ เราจะมานั่งปฏิบัติจะมาเดินจะยืน จะมากำหนดจิต มันก็ง่ายใช่ไหม มันก็ง่ายต่อการปฏิบัติ เพราะเรามีบุญเป็นพื้นฐาน ฐานของบุญเราคือมีความสุข เมื่อใจเป็นสุข ใจก็สงบง่าย ใจที่สงบ ก็เพราะว่าอาศัยตัวใจ มีบุญหล่อเลี้ยง มีบุญเป็นเครื่องปลื้มใจ มีบุญเป็นความ ชื่นใจของจิต จิตที่มีความลักษณะอย่างนี้เรียกจิตอยู่ในกุศล จิตนี้ ย่อมสงบได้ง่าย สงบบ้างไหม เราก็ต้องคิดนะเนาะต้องคิดเราทำการงานเราต้องทำมาหากิน ต้องหาเลี้ยงปากท้อง อืม ก็คิดไปก็คิดคิดไปในทางที่ดีนะ คิดไปทางด้านที่เป็นกุศล ก็แบ่งเวลาบ้าง เจริญกุศลอยู่บ่อยๆใจตัวนี้จะได้มีบุญหล่อเลี้ยง ใจจะได้ไม่มีความเหี่ยวแห้ง เห็นต้นไม้ไหม ต้นไม้ที่เขียวออกรากใบสดชื่นกับต้นไม้ที่แห้งเหี่ยว มันต่างกัน มองเห็นต้นไม้ให้เหมือนกับจิตใจของเรา ถ้าเรารักษาใจปฏิบัติจิตเจริญบุญกุศล ให้ทานมาวัดรักษาศีล นั่งสมาธิสวดมนต์แผ่เมตตาบ้างใจเราก็ไม่ต่างกับอะไรกับต้นไม้ ที่เขียว มีใบออกดอกรากผล ดูแล้วร่มรื่น พาชื่นใจสบาย แต่ถ้าเราไปเห็นต้นไม้ที่แห้งเหี่ยว ดูแล้วน่าสังเวชเนาะ น่าสังเวช มองเห็นสิ่งรอบตัว น้อมเข้ามาเป็นธรรมะ โอ้สอนใจตนเอง สิ่งแวดล้อมของเรา เป็นธรรมะปรากฏชัดอยู่แล้ว เห็นโต๊ะ เปรียบเหมือนกับใจ โต๊ะนี่เวลาเราทุบ เวลาเราเช็ดเวลาเราขีดเขียน โต๊ะนี้ ก็ยังนิ่งเฉย ใช่ไหม โต๊ะที่บ้านโยม เป็นอย่างนี้ไหม เป็นอย่างนี้อืม มันก็ยังนิ่งเฉย โอ้ถ้าเป็นใจของเรา รับรู้อารมณ์ ทั้งความ สมหวังผิดหวังเสียใจดีใจความคาดหวังผิดหวังทุกอย่าง ถ้าเรารับรู้แล้วเราเฉย ดีไหม น่าจะดีนะ น่าจะดีมากๆเห็นโต๊ะเป็นเหมือนใจได้ แต่ตอนนี้โต๊ะหรือว่าใจไม่เฉยนะ พอกระทบมาอารมณ์ที่ดีผ่านก็ชักเพื่อตามกับอารมณ์นั้นไป พออารมณ์ที่ไม่ดีผ่านเข้ามาใจก็รู้สึกไม่ชอบพักรู้สึกหงุดหงิดขัดเคืองรำคาญใจไปหมด อารมณ์ทำให้ใจของเรา เปลี่ยนนิสัยได้ จากคนที่ดีๆคนที่ใจเย็น กลับเป็นคนใจร้อนได้ คนที่เคยมีเมตตากลับเป็นคนขี้โกรธได้ คนจากเคยเป็นผู้ให้ กลับกลายเป็นคนขี้เหนียว เป็นเพราะอะไรสถานการณ์บางทีคนเรา อารมณ์มันจะแปรเปลี่ยนไป ตามณโอกาส ตามเหตุตามปัจจัย แต่ละวินาทีแต่ละนาทีแต่ละชั่วโมง เหตุเป็นอย่างนี้ผลก็เป็นอย่างนี้ ใช่ไหมตอนนี้ที่ถึงบอกว่าให้โยมมีบุญอยู่เสมอเสมอ เพราะการที่เราสร้างบุญ แต่ว่าเราต้องรับมือกับอารมณ์ใช่ไหม ต้องรับมือกับอารมณ์อยู่ อารมณ์ที่ไม่ดี อารมณ์ที่ไม่ปรารถนา อารมณ์ที่ไม่น่าชื่นใจผ่าน แต่ใจก็ยังเป็นบุญได้ ดีไหม ดี การที่เรามาฝึกฝนให้จิตใจ ตั้งมั่นต่ออารมณ์ รับรู้อารมณ์แล้วไม่หวั่นไหว จะทำยังไงดี ก็ต้องมาเจริญใช่ไหม เจริญอะไร เจริญความภาคเพียร ภาคเพียรอะไร ภาคเพียรให้มีสติ สติธรรม เคยได้ยิน คำว่าสติ ก็คือการระลึก การระลึกอะไร ระลึกเท่าทัน รู้สรรพสิ่งต่ออารมณ์ตามความเป็นจริง นี่คือว่าสติ รู้เท่าทันต่ออารมณ์ตามความเป็นจริง อารมณ์เป็นจริงอยู่แล้วไม่ใช่ อารมณ์เป็นจริง แต่ว่า จิตใจเรา มันไม่จริง ทำไมถึงพูดอย่างนี้ ก็จิตใจ ยังมีความเห็น ไม่ถูกต้องตามความเป็นจริง ใช่ไหม ตอนนี้เราเริ่มรู้เหตุแล้ว อารมณ์ มีความเกิด มีความตั้งอยู่ มีความดับไป เป็นธรรมดา จิตใจ ก็เกิดขึ้น ตั้งอยู่แปรเปลี่ยนไปเป็นธรรมดา ตอนนี้ อารมณ์ กับจิตอันไหนที่ควรละ ควรสละที่อารมณ์หรือสละที่จิตใจ ก็ต้องมาดูที่ใจ อารมณ์ที่สละไม่ลงก็เพราะว่า มี จิตใจ เข้าไปยึดหน่วงเอาไว้ ใช่ไหม อย่างเช่น เวลาเรามาทำบุญ นั่ง ฟังธรรม ถึงเวลากินข้าว คนข้างๆเราก็มีพฤติกรรมที่ไม่ดีไม่งาม ทีนี้อารมณ์ผ่านเข้ามา ใจเรารู้สึกเป็นปัญหา พอใจเรามีปัญหา ใจเราไม่ขายใช่ไหมอารมณ์ ทั้งๆที่อารมณ์นี้เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แป๊บแล้วก็ดับไปในที่สุด ใจของเราไม่คายต่ออารมณ์ เรียกว่าสละอารมณ์ไม่ได้ ใช่ไหม โยมเป็นไหม เป็น สละอารมณ์ไม่ได้ นี่แหละ เรียกว่า ตอนนี้เราต้องมาดู การระลึกระลึกลงที่ใจของเรา ให้เราเห็นอารมณ์ตามความเป็นจริง ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ใจเราเป็นผู้รู้ได้อย่างไร รู้ ต่ออารมณ์ ไม่ว่าจะเกิดทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ทุกอย่างผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ไม่มีอะไรอยู่เป็น เที่ยงถาวร ใช่ไหมโยม พระพุทธองค์บอกว่า อารมณ์ทั้งหลายเป็นตัวทุกข์ ที่เป็นทุกข์เพราะว่ามันไม่เที่ยง มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปในที่สุด จิตของเรา ก็เป็นตัวทุกข์เช่นกัน เกิดขึ้นตั้งอยู่ ดับไปในที่สุด รับรู้ตั้งอยู่แล้วก็หายไป แล้วก็รับรู้ใหม่ อารมณ์ใหม่เกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่แล้วก็หายไปในที่สุด เหมือนกัน มองย้อนไปถึงร่างกายก็เหมือนกัน เกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไปในที่สุด เมื่อเห็นตามความเป็นจริง ร่างกาย เมื่อก่อน จากที่เคยลุกนั่งแบบสบาย คล่องแคล่วว่องไว ทำอะไรก็ฉับกระเฉงแต่นี้ก็ ต้องค่อยๆลุก ค่อยๆยืน ไม่พอบางคนยังมีไม้เท้า ต้องมีลูกหลานมาช่วยพยุงอีกใช่ไหม นี่คือความ เสื่อมของร่างกาย เป็นอย่างนี้กันทั้งนั้นเลย ทุกคน จะเป็นคนรวยคนจน คนผอมคนอ้วนคนขาวคนดำ คนประเทศไหน คนจังหวัดไหน คนภูมิภาคไหน ขึ้นชื่อว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ตกอยู่ในสภาวะ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป